นางฟ้าเปิดไพ่3ใบนะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกกับคุณว่าเขาอยากให้อะไรคุณคะ ตอนนี้มีคนกำลังอยากให้อะไรคุณใครกันน้าเขาอยากให้อะไรคุณเรามาฟังกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ 6เหรียญค่ะ มีคนฝากนางฟ้ามาบอกว่าเขาอยากให้คุณตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วก็ตัวเขาเองก็ตั้งใจทำงานเหมือนกัน สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณก็คืออยากให้เงินค่ะ money ค่ะ แล้วก็ของที่คุณอยากได้ เขาอยากให้กำลังใจคุณ ถ้าหากว่าคุณมีรายได้มากกว่าเขาหรือใดๆก็แล้วแต่เขาไม่สนค่ะ สิ่งที่เขากำลังทำและอยากให้คุณก็คืออยากเดินทางมาหามอบเงิน มอบแบบว่าของมีค่าน่ารัก แล้วก็อยากจะ support คุณนะคะ เงินในบัญชีเขาตอนนี้กำลังแบบว่าเต้นตึบตับอยากจะโอนพุ่งมาหาคุณแล้วค่ะ ตอนนี้คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ดีลอยู่เขากำลังสร้างอาชีพสร้างครอบครัวกำลังมุ่งมั่นกับธุรกิจ เพราะว่าเขาอยาก นำเงินมาให้คุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ2ถ้วยค่ะ ชัดเจนค่ะ ตอนนี้นะคะ คนที่คุณคบอยู่ดีลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนคุยเพื่อนรัก หรือว่าคนสนิทคนรู้จักหรือว่าคนที่คบในความสัมพันธ์แบบความรัก คนที่เป็นเนื้อคู่หรือว่าคนที่เป็นรักใดๆก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากมอบ2ถ้วยให้คุณ เขาหวังดีกับคุณ เขาอยากให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆ คุณลองดูรอบตัวคุณนะคะว่าใครที่ให้คุณเป็น2ถ้วยในชีวิต ใครที่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ บางครั้งแฟนเก่าของคุณก็อยากจะติดต่อกลับมาถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง มีเงินใช้ไหมใดๆก็แล้วแต่เขาอยาก support คุณนะคะ ตอนนี้ดวงการเงินของคุณผู้หญิงผู้ชายทุกคนกำลังพุ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะติดขัดอยู่แต่ว่ามีคนอยากมอบเงินให้นะคะ ใบต่อไปค่ะ <coughs> The Devil ค่ะ The Devil คืออดีตที่ผ่านมาคนที่อยากจะช่วยเหลือ support คุณรู้ว่าคุณเจอปัญหาศึกใหญ่อะไรมาบ้าง คุณเจอเรื่องลำบากใจทุกข์ใจอะไรมาบ้าง ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เขาอยากช่วยเหลือ support แล้วก็อยากให้เงินคุณ เขารู้ว่าคุณขัดสนเรื่องใด แต่ว่าคุณอาจจะแบบว่ามีอีโก้หรือปฏิเสธเขาไปนะคะ แต่ว่า The Devil ใบนี้อยากจะบอกว่าอะไรที่มันเคยทำให้คุณเสียใจทุกข์ใจทำลายชีวิตคุณ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยากเข้ามา support ดูแลและอยากหยิบยื่นเงินทรัพย์สินแล้วก็ความช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณคบอยู่ดีลอยู่ เขาอยากให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิต อยากมอบ2ถ้วยให้คุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าถ้าหากว่าคุณทุกข์ใจไม่สบายใจ เขาอยาก support ดูแล อยากให้คุณมีเงินใช้ แล้วก็ถ้าคุณต้องการให้บอกเขานะคะ ใครนะที่แบบอยากให้เงินคุณ คนที่คุณคบอยู่หรือเปล่าแต่